สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสตรีท่านหนึ่งในพุทธประวัติกันนะคะ ที่เอ่อต้องบอกว่าบทบาทของท่านนี่สำคัญมากๆเลย แต่ว่าเรื่องราวอาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงบ่อยเท่าท่านอื่น
ครับผมกำลังหมายถึงนางสุชาดาใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ นางสุชาดา
ครับ ถ้าพูดถึงนางสุชาดาเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องเออการถวายข้าวมธุปายาสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
แต่จริงๆ แล้วความสำคัญของท่านมีมากกว่านั้นเยอะเลยครับ ทั้งในฐานะที่เป็นเอ่อผู้ถวายข้าวมื้อสำคัญจริงๆ ก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ และก็ยังเป็นมารดาของพระยสเถระด้วยนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์องค์แรก ๆ เลย
อ๋อ เป็นคุณแม่ของพระยสะด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือตัวท่านเองกับสะใภ้เนี่ยยังเป็นอุบาสิกากลุ่มแรก ๆ ในพระพุทธศาสนาด้วย
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องราวของท่านกันดีกว่าค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไง ทำไมท่านถึงได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลย เริ่มจากพื้นเพของท่านก่อนเลยค่ะ
อุรุเวลา
ก็คือเป็นลูกคนมีฐานะแถวแถวแม่น้ำเนรัญชราที่พุทธคยาสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับแถวนั้นเลย ใกล้ๆแม่น้ำเนรัญชรา
แล้วเรื่องที่ท่านไปบนบานศาลกล่าวกับรุกขเทวดา อันนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อครับ คือตามเรื่องที่เล่ากันมานะครับ พอท่านถึงวัยเอ่อวัยสาว ท่านก็ไปที่ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำนะครับ ไปบวงสรวง
ไปขอพรว่างั้นเถอะ
ครับ ไปตั้งปณิธานบนบานไว้สองอย่าง ข้อแรกก็คือ ขอให้ได้แต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะเสมอกัน แล้วก็ข้อ สอง ขอให้ลูกคนแรกที่เกิดมาเนี่ยเป็นลูกชาย
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าสมหวังนะ จะกลับมาทำพิธีบวงสรวงใหญ่แก้บนครั้งใหญ่เลย
และสุดท้ายเป็นไงคะ สมหวังไหม
สมหวังครับ ทั้งสองข้อเลย ได้แต่งงานกับเศรษฐีฐานะเท่า ๆกัน แล้วก็ได้ลูกชายคนแรกชื่อว่ายะสะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยรายละเอียดท่านยะสะกันต่อ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้พอสมหวังแล้ว ท่านก็ต้องมาแก้บนตามสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดสำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องของการเตรียมเครื่องบวงสรวงแก้บน ซึ่งก็คือข้าวมธุปายาสเนี่ยแหละครับ
ข้าวมธุปายาสนี่เอง จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ วันนั้นคือวันอะไรคะ
วันนั้นคือวันเพ็ญเดือน หก ครับ วันวิสาขบูชาพอดีเลย ซึ่งเป็นวันที่พระโพธิสัตว์ หลังจากที่บำเพ็ญทุกขกิริยามาแบบเอ่อหนักมากๆถึง หก ปีเต็มๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทรมานพระวรกายมากๆ ใช่ครับ แล้วพระองค์ก็ทรงเห็นว่า เอ๊ะ วิธีนี้มันไม่ใช่ทางตรัสรู้ ก็เลยทรงตัดสินใจพระทัยเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา แล้วก็กลับมาเสวยพระกรยาหารตามปกติ เพื่อจะฟื้นฟูกำลังพระวรกายเตรียมบำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป
จังหวะพอดีกับที่นางสุชาดาเตรียมข้าวไปแก้บนเลย
พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วข้าวมธุปายาสที่นางสุชาดาเตรียมเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าพิถีพิถันมากนะครับ
ได้ยินว่ากรรมวิธีซับซ้อนมากเลยเหรอคะ
มากครับ ตามตำราท่านว่าไว้เลยนะ คือเริ่มจากคัดเลือกแม่โคนมเป็นพันๆตัวเลยนะครับ แล้วก็รีดนมต่อๆกันมา คัดเอาแต่หัวกะทิจริง
โห พันตัวเลยเหรอคะ
ๆ ครับ รีดนมจาก หนึ่งพัน ตัวให้ ห้าร้อย ตัวกินนม นั้นแล้วก็รีดนม ห้าร้อย ตัวให้ สองร้อยห้าสิบ ตัวกิน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเหลือแม่โคแค่ แปด ตัว
เพื่อให้ได้น้ำนมที่เข้มข้นที่สุด
ใช่ครับ เข้มข้นที่สุดเป็นสุดยอดน้ำนมเลย อันนี้อาจจะเป็นลักษณะเชิงพรรณนาให้เห็นถึงความตั้งใจ ความประณีตมากๆนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้หมายถึงจำนวนเป๊ะๆ แต่สื่อว่ามันเลิศรสที่สุดจริง
ค่ะ แค่ฟังก็รู้สึกถึงความใส่ใจแล้วค่ะ
ๆ แล้วตอนหุงนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกนะครับ ว่าแบบมีเทวดามาช่วยปัดป้องฝุ่นผงไม่ให้ตกลงไป หรือว่าใส่โอชะทิพย์ลงไปด้วย
อัศจรรย์มากเลยค่ะ แล้วท่านไปเจอพระโพธิสัตว์ได้ยังไงคะ ตอนนั้นท่านเข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดาหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนนั้นยังเข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดาอยู่ คือเช้าวันนั้นเนี่ย นางปุณณาทาสี ซึ่งเป็นสาวใช้ของนางสุชาดา เขาก็ไปทำความสะอาดบริเวณโคนต้นไทรที่นางสุชาดาเคยไปบนไว้นะครับ
ค่ะ
พอไปถึงก็เห็นเอ่อพระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่ใต้ต้นไทร พระวรากายตอนนั้นก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นบ้านแล้ว หลังจากเลิกทุกรกิริยา แล้วก็มีพระรัศมีผ่องใสเปล่งปลั่งมาก
นางทาสีก็เลยเข้าใจผิด
ใช่ครับ ด้วยความที่เห็นท่านนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไทรที่เจ้านายเคยมาบนไว้ แถมยังมีรัศมีผุดพองอีก ก็เลยคิดว่าต้องเป็นรุกขเทวดาแน่ ๆ ที่มารอรับเครื่องสังเวย ก็เลยรีบวิ่งกลับไปบอกนางสุชาดา
นางสุชาดาก็ต้องดีใจมากแน่ๆเลยนะคะ คิดว่าเทวดามาปรากฏตัวรอรับเครื่องแก้บนเองเลย
ดีใจสุดๆเลยครับ รีบยกถาดข้าวมธุปายาสซึ่งเป็นถาดทองคำอย่างดีเลยนะครับ มูลค่าสูงมาก ว่ากันว่าเป็นแสนกหาปณะเลย
โห ถาดทองคำเลยเหรอคะ
ครับ ยกไปถวายด้วยตัวเองเลย พอไปถึงก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดาอยู่ ก็เลยกล่าวถวายไปบอกว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอความปรารถนาของท่านจงสำเร็จ เหมือนดังความปรารถนาของดิฉันที่ได้สำเร็จแล้วด้วยเถิด อะไรทำนองนี้ครับ
เป็นคำอวยพรที่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีความหมายลึกซึ้งขนาดนั้นในเวลาต่อมา
ใช่ครับ เหมือนเป็นคำพยากรณ์โดยไม่รู้ตัวเลย แล้วพระโพธิสัตว์ก็ทรงรับข้าวนั้นไว้
แล้วข้าวมื้อนั้นมีความสำคัญยังไงกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่พระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยามา หก ปีเนี่ย พระวรกายซูบผอมมาก แทบไม่มีเรี่ยวแรงเลย
ค่ะ
ข้าวมธุปายาสมื้อนี้แหละครับ ที่ทำให้พระองค์กลับมามีพละกำลัง พระวรกายแข็งแรงพอที่จะนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรทางจิตต่อได้ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ในรุ่งเช้าวันนั้นเอง
เหมือนเป็นพลังงานมื้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก่อนเข้าสู่การต่อสู้ทางจิตครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ครับ อาจจะมองเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระองค์ทรงค้นพบทางสายกลางด้วย คือไม่ตึงเกินไปแบบทุกขกิริยา และก็ไม่หย่อนเกินไปแบบกามสุขคัลลิกานุโยค การเสวยข้าวมื้อนี้จึงเป็นการเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมบูรณ์
มีเรื่องเล่าว่าทรงปั้นข้าวเป็น สี่สิบเก้า ก้อนด้วย อันนี้มีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับ มีอรรถกถาท่านอธิบายไว้ ว่าอาจจะเป็นนิมิตหมายถึงการที่พระองค์จะเสวยวิมุตติสุข คือความสุขจากการหลุดพ้นเป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน หลังจากที่ตรัสรู้แล้วนะครับ
อ๋อ เชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง สุดยอดมากค่ะ จากเรื่องการถวายข้าวทีนี้ บทบาทของท่านในฐานะมารดาของพระยาสะล่ะคะ เรื่องราวมันเชื่อมกันยังไงต่อ
ครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว แล้วก็เริ่มแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์โปรดคนอื่นๆไปแล้วเนี่ย เรื่องราวก็มาเชื่อมต่อกับครอบครัวของนางสุชาดา ผ่านทั้งบุตรชาย ก็คือยสกุลบุตรนี่แหละครับ
ท่านยสานี่คือลูกชายคนแรกที่นางสุชาดาไปบนขอไหว้ใช่ไหมคะ
คนเดียวกันเลยครับ ยสะนี่ก็เติบโตมาในตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยมาก มีปราสาทสามฤดู มีชีวิตที่สุขสบายเพียบพร้อมทุกอย่างตามแบบลูกเศรษฐีสมัยนั้นเลย
แต่ท่านก็ไม่ได้มีความสุขกับชีวิตแบบนั้น
ใช่ครับ ถึงจะสุขสบายทางวัตถุ แต่ในใจท่านกลับรู้สึกเบื่อหน่าย ว่างเปล่า วันหนึ่งตอนกลางคืน ท่านตื่นขึ้นมา แล้วเห็นพวกนางรำนางบำเรอ นอนหลับไหลไม่เป็นท่า ดูไม่น่าดูเลย ท่านก็เกิดความสังเวชสลดใจอย่างแรง
เห็นถึงความไม่จีรัง ความไม่งามของกามสุข
ถูกต้องครับ ท่านรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตแบบนี้มันวุ่นวาย มันขัดข้องจริงๆ ก็เลยเดินออกจากบ้านไปมากๆตอนกลางคืน พลางเปล่งอุทานออกมาว่า อุปปัทุตังวตะโพ อุปสักขังวตะโพ หรือแปลว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ
แล้วก็ได้ไปเจอพระพุทธเจ้าเหรอคะ
ใช่ครับ เดินไปเรื่อยๆ จนไปถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่พาราณสี ตอนนั้นพระพุทธเจ้าทรงตื่นบรรทมแล้ว แล้วก็กำลังเดินจงกรมอยู่พอดี พอได้ยินเสียงยสะอุทาน พระองค์ก็เลยตรัสตอบไปว่า อิทังอนุปัตถุตังอนุปัสสักขัง เอหิยสะ นิสีทะธัมมันเตเทเสสามิ แปลว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาเถิดยสะ นั่งลง เราจะแสดงธรรมให้ฟัง
โอ้เป็นการพบกันที่น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมโปรดยสะ เริ่มจากอนุปุพพิกถา คือเทศนาไปตามลำดับขั้น ให้เห็นโทษของกาม เห็นอานิสงส์ของการออกจากกาม เรื่องสวรรค์ และปิดท้ายด้วยอริยสัจสี่
ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ
ครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พอยสะได้ฟังธรรมจบ ก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันทันทีเลยครับ ขณะที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ยังไม่ได้บวช
บรรลุธรรมทั้งที่ยังแต่งตัวเป็นคฤหัสถ์อยู่เลย
ใช่ครับ แล้วต่อมาไม่นานพอเศรษฐีผู้เป็นพ่อตามมา พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมโปรดอีก ยสะก็ได้ฟังธรรมรอบสอง คราวนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยครับ ส่วนเศรษฐีผู้เป็นพ่อเนี่ยพอฟังธรรมจบก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอนับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ถือเป็นอุบาสกคนแรกในโลกที่เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย
อ๋อ คุณพ่อของพระยสะก็บรรลุธรรมด้วย แล้วนางสุชาดาล่ะคะ ท่านรู้เรื่องนี้เมื่อไหร่
หลังจากที่ยสะทูลขอบวชแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้พระยสะกลับไปที่บ้านก่อน เพื่อจะไปโปรดมารดาและภรรยาเก่าของท่าน
อ๋อ เสด็จไปโปรดถึงบ้านเลย
ครับ พระพุทธองค์เสด็จไปพร้อมกับพระยสะ พอไปถึงบ้านก็ทรงแสดงธรรมโปรดนางสุชาดา ซึ่งเป็นมารดากับอดีตภรรยาของพระยสะ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ทั้งสองท่านพอได้ฟังธรรม ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันเหมือนกันครับ
สุดยอดเลยค่ะ ทั้งครอบครัวเลย ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก แล้วก็อดีตภรรยา
ใช่ครับ ครอบครัวนี้ถือเป็นครอบครัวแรกๆเลยที่เข้าถึงธรรมะอย่างลึกซึ้ง
และนี่ก็คือจุดที่ทำให้นางสุชาดาได้รับการยกย่องเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะการบรรลุธรรมของนางสุชาดาและอดีตภรรยาของพระยะสาในครั้งนั้น ทำให้ทั้งสองท่านกลายเป็นอุบาสิกากลุ่มแรกที่ประกาศตนถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่สรณะ
เป็นผู้หญิงกลุ่มแรกเลย
ใช่ครับ ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องนางสุชาดาให้เป็นเอตทัคคะ
เอตทัคคะคืออะไรนะคะ
คือผู้เป็นเลิศกว่าผู้อื่นในด้านใดด้านหนึ่งครับ ในกรณีของนางสุชาดา ท่านทรงยกย่องให้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้ถึงพระรัตนตรัยก่อน
โห ตำแหน่งนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ การเป็นคนแรกๆที่เข้าถึงและประกาศตนเนี่ย
ยิ่งใหญ่มากครับ โดยเฉพาะในบริบทสังคมอินเดียสมัยนั้น ที่สถานะของผู้หญิงอาจจะไม่ได้สูงเท่าผู้ชาย การที่พระพุทธศาสนาเปิดโอกาสให้สตรีได้เข้าถึงธรรมะ บรรลุธรรมะ และได้รับการยกย่องในสถานะสำคัญแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ ก้าวหน้ามากๆครับ
จริงด้วยค่ะทำให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของนางสุชาดาชัดเจนขึ้นมากเลย ไม่ใช่แค่เรื่องถวายข้าว แต่ยังเป็นเหมือนผู้บุกเบิกฝ่ายอุปาสิกาด้วย ถึงแม้ว่าเราอาจจะคุ้นชื่อมหาอุปาสิกาอย่างนางวิสาขามากกว่าในแง่ของการทำบุญ หรือการอุปถัมภ์พระศาสนาในระยะยาว
ใช่ครับ บทบาทอาจจะต่างกัน นางวิสาขาจะเด่นเรื่องการเป็นอุปถาก สร้างวัด ถวายทานมากมาย แต่บทบาทของนางสุชาดาเนี่ยมันสำคัญในเชิงจุดเริ่มต้น ทั้งการถวายข้าวมื้อสำคัญที่นำไปสู่การตรัสรู้ และการเป็นอุปาสิกาคนแรกๆที่เป็นแบบอย่างให้คนอื่น
เหมือนเป็นผู้จุดประกายคนสำคัญเลยนะคะ ปัจจุบันนี้มีสถานที่หรืออะไรที่ระลึกถึงท่านบ้างไหมคะ
มีครับที่อินเดีย แถวแถวพุทธคยา หมู่บ้านที่เชื่อว่าเป็นบ้านเดิมของท่าน คือหมู่บ้านพักครอ บักคราวเขาก็มีสถูปโบราณที่เรียกว่าสถูปบ้านนางสุชาดา สุจาตสตูปาหรือสุจาตกาศสร้างไว้เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์ถวายข้าวมธุปายาสนี่แหละครับ
อ๋อ ยังมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์อยู่
ครับ แล้วก็ในบ้านเราประเพณีกวนข้าวทิพย์หรือกวนข้าวมธุปายาสที่ทำกันช่วงก่อนวันวิสาขบูชาเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวการถวายข้าวของนางสุชาดานี่เองครับ
อ๋อ ใช่ใช่เคยได้ยินค่ะ เป็นการจำลองเหตุการณ์นั้นขึ้นมาด้วยความศรัทธา
ใช่ครับ เป็นการระลึกถึงคุณูปการะของท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนา
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่าเรื่องของนางสุชาดานี้ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเลยนะคะ
ครับผม อย่างแรกเลยคือการกระทำที่มาจากศรัทธาและความตั้งใจจริง แม้ตอนแรกท่านจะทำไปตามความเชื่อเรื่องเทวดา เรื่องแก้บน แต่ผลของมันกลับยิ่งใหญ่ เชื่อมโยงไปถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้
เหมือนกับว่าบางทีเราทำอะไรด้วยใจที่บริสุทธิ์ ตั้งใจดี ผลของมันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของการเป็นอุบาสิกาคนแรก ๆ ก็แสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้างของพระพุทธศาสนา แล้วก็ความสำคัญของการมีส่วนร่วมของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน สถานะอะไร ในการสืบทอดและทำนุบำรุงพระศาสนา
ค่ะทำให้เราเห็นว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราในชีวิตประจำวัน ถ้าทำด้วยสติด้วยเจตนาที่ดี มันก็อาจจะมีความหมายหรือส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งในวงกว้างได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเสมอไป
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ เรื่องของนางสุชาดาจึงเป็นเรื่องที่เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต แต่ยังให้แรงบันดาลใจกับเราในปัจจุบันได้ด้วยครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของนางสุชาดากันไปพอสมควรเลยนะคะ ทั้งบทบาทก่อนการตรัสรู้และหลังการตรัสรู้
ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวของนางสุชาดาก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ